สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะ ก็อีกเช่นเดิมค่ะมาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลานะคะ วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ ที่ตรงกับวันพุธที่ 16 ธันวาคม พศ 2563 ค่ะ ก็มีหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ได้ติดตามชมอาจารย์มาโดยตลอดถามอาจารย์เสมอเลยค่ะ แม้กระทั่งไลน์มานะคะ แล้วก็โทรมาสอบถามอาจารย์หายไปไหนมาเป็นเดือนเลยอาจารย์ไม่ได้ออกคลิปเลยนะคะพอดีอาจารย์ติดภารกิจยาวเลยค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่ได้ติดตามชมอาจารย์แอ้มาโดยตลอด อย่างที่รู้กันค่ะ ใครที่อยู่ในกลุ่มไลน์นะคะ อาจารย์ก็จะมีดาวเด่นประจำวัน 6 ดวงนะคะ เช่นเดิมแบบนี้ทุกๆวันเลย ก็มีทั้งได้รับโชคใหญ่ ได้รับโชคเล็กกันไปนะคะ แล้วก็ท่านใดที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มไลน์นะคะ ก็สามารถแอด ID ไลน์ตามข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ สอบถามทางทีมงานได้เลยค่ะ ว่าอยากจะเข้าร่วมกลุ่มอาจารย์แอ้ทำยังไงนะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะจะคอยประสานงานกับอาจารย์นะคะ ก็ เดี๋ยวทางแอดมินค่ะเขาจะส่งลิงก์ไลน์ของอาจารย์แอ้ไปให้คุณพี่ทุกท่านนะคะ ก็ อาจารย์ก็จะดึงเข้าร่วมกลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เข้าไปแล้วก็จะเจอกับดาวเด่นประจำวัน 6 ดวงเช่นเดิมเป็นประจำทุกๆวันเลยค่ะ และบางวันนะคะ อาจารย์ก็จะคัด จาก 6 ดวงแบบนี้นะคะ เหลือ 4 ดวง และบางวันก็จะมีพิเศษให้ดวงเดียวนะคะ หลายท่านก็ได้รับโชคกัน แบบได้เยอะมากเลยนะคะ อย่างที่เรารู้กันค่ะ ดาวเด่น 6 ดวงประจำวันนะคะ อาจารย์ได้นำมาจากวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูงจากท่านอาจารย์ยาคติยวัฒน์นะคะ เจ้าของสถาบันของเรานั่นเองนะคะ ท่านใดที่อยากจะมาเรียนเกี่ยวกับทางด้านโหราศาสตร์ขั้นพื้นฐาน หรือวิชาอื่นๆ ทางสถาบันก็จะมีคลาสสอนนะคะ สามารถโทรมาสอบถามตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เช่นกันค่ะ สถาบันของเรานะคะ ตั้งอยู่ตรงใกล้ๆกับช้างเอราวัณสามเสียนตรงสมุทรปราการนะคะ ท่านใดที่สะดวกในการขับรถมาก็จิ้ม GPS มาได้เลยค่ะ พิมพ์คำว่าตักศิลาโหรานะคะ เดี๋ยว GPS ก็จะนำทางท่านมานะคะ ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกกับการขับรถมาก็สามารถนั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีช้างเอราวัณได้เลยนะคะ ลงมาปุ๊บเดินย้อนกลับมาทางช้างค่ะ ประมาณ 200 เมตร สถาบันของเราจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ ก็มาเรียนกันเยอะๆนะคะ และที่สำคัญค่ะ สามารถนำไปต่อยอดให้เรานำไปใช้ในการใช้ชีวิตประจำวันได้เลย สามารถดูดวงให้ตัวเอง ดูดวงให้กับคนที่คุณรักหรือกับเพื่อนๆนะคะ ก็จริงๆแล้วอาจารย์อยากจะบอกเขาเรียกว่าอยากจะให้ทุกคนนะคะนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ในการใช้ชีวิตเราได้เลยนะคะ อย่างที่ทุกคนรอคอยนะคะ วันนี้ก็ คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษที่จะออกใน สามารถนำไปวิเคราะห์หรือเสี่ยงโชคนะคะของในวันพุธที่ 16 ตุลา16 ธันวานี้นะคะก็ท่านใดที่ได้รับชมคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็สามารถแชร์ไปให้เพื่อนๆหรือคนที่คุณรักติดตามอาจารย์แอ้ได้เหมือนเดิมนะคะเรามาเริ่มที่ดาวเด่นดาวดวงแรกนะคะวันนี้อาจารย์ไม่มีไม้วิเศษนะคะใช้ดินสอแทนค่ะดวงแรกค่ะคือดาว7นะคะดาว7ค่ะหรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่1ค่ะมีดาว7หรือดาวเสาร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางนะคะดาวเด่นตัวต่อไปค่ะคือดาว4ค่ะ ดาว4หรือดาวพุธนะคะอยู่ในตำแหน่งทริโทแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่3มีดาว4หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางและยังได้นวางบริสุทธิ์ค่ะดาวเด่นตัวต่อไปค่ะคือดาว0ค่ะ ดาวศูนย์หรือดาวมฤตยูนะคะอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์ค่ะเกาะอยู่นวางลูกที่7นะคะมีดาว6หรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะดาวเด่นตัวต่อไปค่ะคือดาว9ค่ะ ดาว9หรือดาวพระเกตนะคะอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่6ค่ะมีดาว4หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางนะคะดาวเด่นตัวต่อไปค่ะคือดาว1ค่ะ ดาวหนึ่งนะคะหรือดาวอาทิตย์ค่ะอยู่ในตำแหน่งทริโทแห่งฤกษ์ เกาะอยู่โทษทีค่ะอยู่ในตำแหน่งทริโทแห่งฤกษ์นะคะและยังเป็นเทวีโชคค่ะเกาะอยู่นวางลูกที่1มีดาว3หรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางนะคะและดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้คือดาว2ค่ะ ดาว2หรือดาวจันทร์นะคะอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์ค่ะเกาะอยู่นวางลูกที่7มีดาว6หรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะและเป็นประจำทุกๆวันเลยค่ะที่อาจารย์แอ้ได้นำ6ดวงนี้คัดเหลือ4ดวงตามที่อาจารย์แอ้ชอบนะคะท่านใดที่ไม่ได้ชอบเหมือนอาจารย์สามารถ จับ6ดวงนี้แล้วไปเสี่ยงโชคตามที่ท่านชอบได้เลยบางท่านนะคะจับเองแตกเองก็มีนะคะได้โชคใหญ่กันเลยทีเดียววันนี้ดวงแรกที่อาจารย์ให้พิเศษนะคะคือ7ค่ะ ดวงต่อไปค่ะ9ค่ะ ระวังนะคะ9กับ6เป็นเลขเดียวกันกับหัวกับหางกันได้นะคะดวงต่อไปค่ะ1ค่ะ7 9 1ดวงที่4นะคะคือ2ค่ะ สามารถนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติมได้บางท่านชอบวินในการจับคู่2บางท่านชอบ3ตัวก็สามารถจับได้จากราศีนี้ได้เลยนะคะอาจารย์แอ้ให้เด่นตัวเดียววันนี้ที่อาจารย์แอ้ชอบนะคะ7ค่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะนำไปใช้อย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกครั้งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราค่ะอาจารย์มีแนวทางไว้ให้ถ้าท่านนำไปเสี่ยงโชคตามกำลังของท่านก็จะได้เกิดผลลัพธ์ที่ดีนะคะและสุดท้ายนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วก็ ฝากคอมเมนต์ใต้ YouTube เหมือนเดิม เดี๋ยวอาจารย์ว่างอาจารย์จะรีบตอบทันที แล้วก็ขอโทษจริงๆค่ะสำหรับหลายๆวันหลายๆอาทิตย์ที่ผ่านมาอาจารย์ไม่ได้ on air ให้ทุกคนได้ติดตามเลยนะคะ อยากจะรับตัวเลขแบบนี้ add ไลน์ ID ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็แจ้งทีมงานมาจากรายการฮานอยพารวย เดี๋ยวทีมงานจะพาเข้าร่วมกลุ่มให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายขอให้รับโชคนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวันต่อๆไปค่ะ วันนี้ก็สวัสดีนะคะ